คณิตศาสตร์เป็นคาบแรก สมองเรายังยังไงครับยังไม่ได้ใช้งานเนาะมาบวกเลขน่าจะได้ เดี๋ยวคาบนี้เป็นสุขศึกษานะครับ ซึ่งคาบที่แล้วก็ได้ย้อนไปในเรื่องของการล้างมือเจ็ดขั้นตอนซึ่งถ้าเราเปิดเทอมเนี่ยลูก เราต้องได้ใช้นะครับเนาะ ที่สอนไปแล้วให้ทำเป็นรูปสัญลักษณ์ต่างๆท่าที่หนึ่งนะครับก็คือรูปปลาว่ายน้ำ สองเป็นเต่าถอดกระดอง สามเป็นหนวดปลาหมึก สี่เป็นอะไรครับ หอยมุดดินห้าเป็น นกโบยบินหกเป็นงูฉกใบไม้แล้วก็เจ็ด อะไรครับ หมาป่าออกจากโพรงเนาะอันนี้เจ็ดขั้นตอนที่ได้สอนไปแล้วบางคนอาจจะจำได้ หรือไม่ได้ก็ลองศึกษาดู เดี๋ยวคาบนี้เดี๋ยวเตรียมหนังสือมานะครับ เดี๋ยวย้อนไปการเล่นกีฬานิดนึง จริงๆเทอมนี้แทบจะไม่ได้เรียนใน หนังสือนะครับจะได้ลงล่างแต่เพราะด้วยโควิดเนาะ ทำให้เราต้อง มาเรียน วิชาปฏิบัติเป็นทฤษฎีแทนเนาะไม่เป็นไร รอสถานการณ์ดีค่อยว่ากันนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่แปดนี้ใครเจอนะครับบอกเพื่อนหน่อย หน้าไหนครับ การเล่นกีฬาพื้นฐานนะครับเชื่อว่าทุกคนต้องมีกีฬาในดวงใจเราแล้วเหมือนกับเราชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับชอบสีที่เราชอบนะครับอาหารที่เราชอบ เสื้อผ้าที่เราชอบรองเท้าที่ชอบเพราะฉะนั้นหน่วยนี้นะครับ เป็นการเล่นกีฬาพื้นฐานต้องมีหนึ่งชนิดกีฬาที่เราชอบนะครับอันนี้บังคับเลย ทุกคนต้องมีกีฬาที่ตนเองชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีฬา อะไรก็แล้วแต่นะครับเราต้องชอบ ต้องอาจจะเล่นเป็นก็ได้หรือรู้จักแค่กฎกติกาการเล่นนะครับวิธีการเล่นเนาะจำนวนผู้เล่นมันเล่นยังไง นะครับเราต้องได้หนึ่งชนิดกีฬาติดมือไปนะครับในหน่วยนี้ นะครับการเล่นกีฬาพื้นฐาน ก็จะมีอยู่ สองสาม ชนิดกีฬานะครับมี ห่วงข้ามตาข่ายแชร์บอลแฮนด์บอลหรือใครอาจจะชอบนอกเหนือจากนี้ก็ได้เป็นฟุตบอล เป็นฟุตซอลตะกร้อวอลเลย์บอลนะครับได้หมด เนาะเพราะหน่วยนี้เราต้องรู้เรื่องกีฬานะครับ และก็รู้คุณค่าของการเล่นกีฬา นะครับว่าเล่นไปแล้วมันได้อะไร แล้วก็พูดถึงในเรื่องของหลักการเล่นกีฬา นะครับว่าต้องเล่นในรูปแบบไหนต้องทำอะไรก่อน ไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วไปเล่นเลย นะครับ ซึ่งกีฬาก็จะแบ่งเป็นสองประเภท อ่าเราเลือกไว้ไว้เลยนะครับหนึ่งชนิดกีฬาที่เราชอบ ปะ อาจะกีฬาประเภททีมก็ได้ หรือประเภทคู่ หรือบุคคลนะครับ อันนี้ยังไม่ต้องจดลงในสมุดนะครับ อันนี้คือทวนให้ทราบอีกทีหนึ่งเนาะ จะได้แยกประเภทออก อย่างเช่นบุคคลนี่คือเล่นคนเดียว ก็จะมีมวย มีว่ายน้ำนะครับ มีเทเบิลเทนนิส ส่วนคู่เนี่ยก็คือเล่นสองคนนะครับ อย่างเช่นแบดมินตัน อ่า เล่นเป็นคู่นะครับ เทนนิส เทเบิลเทนนิสก็ได้นะครับ ต่อไปประเภททีมคือมีมากกว่าสองคน ไม่ว่าจะเป็นเซปักตะกร้อ ฟุตบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอลนะครับ มีผู้เล่น ห้า คน สิบ คน สิบเอ็ด คนขึ้นไปเนาะ อันนี้ประเภททีมนะครับ มีบุคคลคู่และก็ทีมนะครับ อ่า อันนี้นอกจาก สาม ชนิดกีฬาที่กล่าวมานะครับ มีคู่มีเดี่ยวมีบุคคลแล้ว นอกจากนี้กีฬาแต่ละชนิด การใช้อุปกรณ์ก็แตกต่างกัน อย่างเช่นประเภททีมนะครับ แบ่งออกเป็นสองประเภท กีฬาที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ในการแข่งขันนะครับ กับกีฬาที่ใช้อุปกรณ์ในการแข่งขัน อย่างเช่นวิ่งนี้เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยนะครับ ใช้แค่ตัวนักกีฬาแล้วก็วิ่งเลย กระโดดไกล ว่ายน้ำ มวยอย่างนี้นะครับ ไม่มีอุปกรณ์ก็คือใส่นวม อ่า มันอยู่ในตัวของผู้แข่งขันอยู่แล้ว วิ่งก็มีลู่วิ่งนะครับ ส่วนที่ใช้อุปกรณ์ก็จะมีลูกฟุตบอลนะครับ ถ้าเรามีเฉพาะผู้เล่นก็ไม่สามารถจัดการแข่งขันได้ ถ้าไม่มีลูกบอล บาสเกตบอลอย่างนี้ครับ วอลเลย์บอล เปตอง เทนนิส ตะกร้อนะครับ อันนี้คือมีอุปกรณ์เข้ามาช่วยในการแข่งขันเพื่อให้ได้รู้ว่าฝั่งไหนเป็นฝ่ายชนะนะครับ อันนี้แค่ตัดสินโดยการวิ่งก็คือใครวิ่งเร็วกว่าก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ กระโดดไกลเหมือนกัน ตัดสินด้วยใครกระโดดไกลที่สุด มวยไทย เออ ว่ายน้ำนี้ ก็ตัดสินว่าใครทำเวลาได้ดีที่สุด ส่วนมวยไทยก็ชกเป็นยกนะครับ ก็ดูว่าใครออกอาวุธได้ดีกว่านะครับ เข้าเป้าที่กรรมการดูแล้วโอ้โห มุมแดงอาจจะแบบออกหมัดใช้ศอกนะครับ ได้ดีก็จะได้คะแนนเนาะ ส่วนฟุตบอลนี้ก็จะแข่งขันเป็นเวลาและก็ดูสกอร์ที่ได้ยิง ใครยิงเข้าก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ บาสก็เหมือนกัน ส่วนวอลเลย์บอลนี้แข่งเป็นเซตก็คือใครครบ ยี่สิบห้า แต้มก่อนเป็นฝ่ายชนะ เหมือนเปตองเหมือนกันนะครับ ใครครบ สิบห้า แต้มเป็นฝ่ายชนะ เทนนิสก็เหมือนกัน ตะกร้อก็เหมือนกัน ใครครบ ยี่สิบเอ็ด แต้มก่อนชนะ ส่วนแชร์บอลแฮนด์บอลนี้คือแข่งกับเวลาเป็นครึ่ง ครึ่งละ ยี่สิบ นาที ใครยิงประตูได้มากกว่าก็เป็นฝ่ายชนะนะครับ อันนี้เราต้องรู้เบื้องต้นในการเล่นกีฬาเนาะ ต้องเลือกให้ได้ นี่อย่างเช่นนี้คือความแตกต่างนะครับ ใช้อุปกรณ์กับไม่ใช้อุปกรณ์ เห็นได้ชัดเลย อันนี้เป็นรูปแบบการเล่นต่างๆนะครับ อันนี้ก็ได้อธิบายไปแล้วเบื้องต้นเนาะ ห่วงข้ามตาข่าย อันนี้เป็นการฝึกโยนห่วง ห่วงยางนะครับ อันนี้รู้สึกว่าอยู่ในห้องน่าจะมีนะครับ ให้เราฝึกในแนวตั้ง ส่งห่วงแบบตั้งนะครับ อันนี้ดูเหมือนจะง่ายนะ แต่เวลาฝึกเนี่ยเราจะโยนยังไงให้น้ำหนักทิศทางมันตรงกับเพื่อนฝ่ายตรงข้าม ให้เพื่อนรับได้ นะครับ อันนี้ก็ฝึกสายตา ฝึกความแม่นยำ ฝึกการออกแรง ถ้าคุณออกแรงแรงไปอาจจะโดนหน้าเพื่อนได้ อันนี้น่าฝึกนะครับ ฝึกสมาธิด้วยเนาะ ถ้าไม่มีสมาธิเนี่ยโยนมาอาจจะรับไม่ได้นะครับ อาจจะ ดูแล้วสายตาไม่ดี โยนมาอาจจะเข้าตรงหน้า อ่า ตรงตาเราได้นะครับ อ่า นี่อีกรูปแบบหนึ่ง อ่า ส่งห่วงแบบแบนนะครับ เหมือน เหมือนที่เราแบบ เหมือนเป็นจานดาวเทียมอะเนาะ คล้ายๆในรูปแบบของจานดาวเทียม ก็โยนไปให้เพื่อน นะครับ หลายรูปแบบ อันนี้ เป็นห่วงเอียง นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส เดี๋ยวลองมาฝึกกัน ส่งแบบพิ้วมากนะครับ ก็หลายรูปแบบที่เราจะต้องลองฝึกดู อ่า ต่อไปแชร์บอลอันนี้ ถ้ามีกีฬาสีเราก็ จัดการแข่งขันทุกปีนะครับ เนาะ อันนี้เราก็มารู้ขนาดของสนามก่อน ยาวก็คือนี้นะครับ สามสิบสอง เมตร กว้างก็คือ สิบหก เมตรนะครับ อันนี้เป็นสนามของแชร์บอล ก็จะมีจุด สาม เมตร เขตป้องกันนะครับ แล้วก็จะมีตรงรัศมีครึ่งวงกลมตรงนี้ นะครับ เขตป้องกัน สาม เมตร เขตโทษ ห้าสิบ นะครับ เซนติเมตร อันนี้ก็รูปแบบสนามนะครับ ถ้าเกิดเราได้เล่นเนี่ย ก็น่าจะได้ วิธีการเล่นก็ไม่ได้ยากนะครับ นี่มาดูเบื้องต้น ห้ามใช้เท้าเล่นลูกบอลนะครับ อันนี้ห้ามนะ ห้าม เล่นด้วยความรุนแรง ห้ามครองบอลเกิน สาม วินาที ห้ามเดินหรือวิ่ง ในขณะที่มีลูกแชร์บอลอยู่ในมือเราเนี่ย ห้ามวิ่งหรือห้ามเดิน และก็ห้ามปัดลูกที่อยู่ในมือของฝ่ายตรงข้าม อย่างเช่นคุณครูจับลูกแชร์บอลแล้วปุ๊บ ปกป้องวิ่งมาเนี่ย มาตีหรือมาปัดหรือมากระแทกเนี่ย ถือว่าฟาวล์ทันทีนะครับ เพราะว่ากติกาแชร์บอลนี้เขาไม่ได้ให้ ใช้ความรุนแรง นะครับ เขาใช้ในเรื่องของเทคนิคการเคลื่อนไหว คือคุณจะวิ่งยังไงให้ฝ่ายตรงข้าม จับทิศทางคุณไม่ได้ คือส่งแล้วก็วิ่งนะครับ หาตำแหน่ง
ตากดผิดหรือเปล่า
อะไรนะลูก
หนู
ฮะ
ต้องพูดดังๆ เปิดซันรูฟ
อะไรนะครับ งง
ลืมเปิดลืมปิดไมค์หรือเปล่า
อ้าวอาอาเปิดเพลงอยู่ไงมันก็เลยไม่ได้
อ่า ต่อนะครับ
ต้องไอ้นี่เพลงก่อน
อ๋อ วรันประภาคงสนทนาข้างนอกปิดไมค์หน่อยลูก
ก็มันก็บอกอยู่เปิดเพลงมันไม่สามารถทำให้คุณได้
ปิดไมค์ให้หน่อยนะ อ่า ต่อ
วรัญประภาปิด
ห้ามใช้มือเขี่ยลูกบอลนะครับ
ปิดไมค์หน่อย
ตามพื้นเกินหนึ่งครั้ง ห้ามป้องกันประตูนะครับ สัมผัสเก้าอี้ของผู้ อ่า ของคนที่ถือตะกร้าเนี่ยไม่ได้ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ห้ามเลี้ยงหรือว่าทุ่มลูกบอล ห้ามส่งบอลให้ผู้เล่นฝ่ายเดียวกันโดยที่มือของผู้เล่นยังจับลูกบอลอยู่นะครับ ห้ามส่งบอลมือต่อมือ ก็คือต้องโยนลูกบอลให้ออกจากมือเวลาจะส่งให้เพื่อนนะครับ ผู้ป้องกันตะกร้าเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าไปในเขตตรงนี้ นี่ อันนี้ ตะกร้าใช่ไหมครับ มันจะมี อ่ะ เดี๋ยวทำเป็นสัญลักษณ์ อันนี้คือคนถือตะกร้านะครับ เดี๋ยวจุดสีแดงเป็นคนป้องกันสี่เหลี่ยมแล้วกัน เป็นสีแดง ตรงนี้นะครับ ก็คือเขตตรงนี้ผู้เล่นไม่สามารถเข้ามาได้ นี่ มีแค่ผู้เล่นสีแดงเนี่ยที่ป้องกันตรงนี้ ส่วนผู้เล่นสีน้ำเงินเนี่ยครับ ก็คือต้องอยู่ข้างนอกจุดนี้ ห้ามเข้ามาข้างใน ถ้าเข้ามาข้างในมาชนมากระแทกนี่ฟาวล์ทันที ส่วนในคนที่ป้องกันตะกร้าเนี่ยห้ามมาชน ถ้ามาชนตรงเก้าอี้ มาชนคนปัดเนี่ยก็ฟาวล์ทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่กีฬาที่ต้องใช้ความรุนแรงเนาะ อันนี้ง่ายๆ เดี๋ยวถ้าได้เปิดเทอมจะพาเล่นนะครับ พาเล่นง่ายๆ ต่อไปเป็นการฝึกการสร้างความคุ้นเคยนะครับ กับลูกแชร์บอล ใครเปิดเพลงลูก อ่า เดี๋ยวปิดเพลงก่อนนะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะง่ายๆ รูปแบบก็จะให้เราฝึกสร้างความคุ้นเคยก่อน แน่นอนนะครับ นักกีฬาถ้าเกิดเราไม่ได้สร้างความคุ้นเคยกับชนิดกีฬาที่เราเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล วอลเลย์บอล ใครเปิดไมค์ลูก ว่ายังไงครับ
อันค่ะ
อ่า ก็คือถ้าเราไม่สร้างความคุ้นเคยกับลูกบอล หรืออุปกรณ์ที่เราจะเล่นเนี่ย ถ้าเราไม่รู้เลย ถ้าเราจะเล่นเลยเนี่ย หนึ่งแหละ เป็นไงครับ เกิดความแบบโห เก่งๆ ก็คือไม่รู้ว่ามันต้องเล่นยังไง แต่ถ้าเราได้สัมผัสลูกแชร์บอล ได้สัมผัสลูกบอล หรือชนิดกีฬาที่เราเล่นก่อน ถ้าคุณจะตีแบดมินตันเนี่ย ถ้าคุณไม่เคยจับไม้แบดมินตันเลยเนี่ย อยู่ดีๆคุณมาจับตีเนี่ย มันก็จะแบบ เฮ้ย มันจะตีในทิศทางแบ็คแฮนด์ โฟร์แฮนด์ ตียังไง มันก็จะยาก แต่ถ้าคุณได้มาจับมาลองเดาะลูกขนไก่ด้วยหลังมือด้วยหน้ามือเนี่ยครับ มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า อ๋อ มันต้องจับในลักษณะนี้ มันต้องตีเหวี่ยงไปในลักษณะนี้เพื่อจะให้ลูก หรือ อ่า ทิศทางที่เราบังคับไปตามที่เราต้องการได้นะครับ อันนี้ต้องสร้างความคุ้นเคยก่อน เนาะบอกนะครับว่าเรื่องนี้ต้องเล่นกีฬา ให้ได้คนละหนึ่งชนิดกีฬาที่เราชอบนะครับไม่จำเป็นต้องตามเพื่อนนะ อันนี้ก็ส่งบอลระหว่างขาส่งเหนือศีรษะนะครับก็ฝึกความคุ้นเคย อันนี้ส่ง ด้วย สองมือระดับอก นะครับ อันนี้ส่งด้วยมือเดียวหัวไหล่ อันนี้สองมือเหนือศีรษะนะครับ อันนี้ก็เป็นการส่งลูกบอลมือล่าง ก็คืออาจจะกิ้งลอดระหว่างขาเพื่อนก็ได้มือล่างนะครับ อันนี้กระดอนพื้นนี่ส่งได้หลายรูปแบบนะครับส่งกระดอนพื้นก็ได้ แชร์บอลนี้ไม่จำเป็นต้องส่งลูกกลางอากาศอย่างเดียวคุณอาจจะกิ้งมือเดียวคุณอาจจะส่งแบบลอดระหว่างขาอะไรได้หมดนะครับไม่ฟาวนะ และก็การส่งบอลมือเดียว เห็นไหมครับใช้มือเดียวในการส่ง อันนี้ทักษะสุดท้าย การยิงประตูนี้สำคัญมากอ่าเดี๋ยวพูดนิดนึงนะครับอ้าวเด้งไปไหนแล้ว การยิงประตูนี้นะครับสำคัญมาก จะยิงมือเดียวก็ได้หรือสองมือก็ได้ยิงในที่นี้คือยิงให้ลงตะกร้านะครับไม่ได้ยิงแบบเหมือนฟุตบอลนะยิงเข้าโกลนี้ยิงลงตะกร้านะครับจับด้วยมือที่ถนัดมือหนึ่งก็ได้ นะครับย่อเข่าเล็กน้อยตามองที่ตะกร้านะครับพร้อมกับโยนลูกบอล ให้อยู่เหนือศีรษะนะครับเพื่อจะให้ลูกมันย้อยลง ลงตะกร้านะครับถ้าลงก็ได้สองแต้ม ส่วนยิงสองมือเนี่ยคือจับลูกสองมือนะครับยกลูกบอลให้อยู่เหนือศีรษะย่อเข่าเหมือนกันเวลายิงนะครับห้ามกระโดดถ้าเรากระโดดเหมือนบาสเกตบอลเวลาเราชูตใช่ไหมครับบาสมันสามารถเลี้ยงได้ถ้าเราชูตปุ๊บเท้ากระโดดถ้าบาสเกตบอลจะได้คะแนน แต่ถ้าเป็น แชร์บอลนะครับถ้าเท้าเนี่ย ยกขึ้นจากพื้นเนี่ยคือถ้าเข้าตะกร้าคุณจะไม่มีคะแนนนะครับให้จำไว้ว่าต้อง อ่าเท้าเนี่ยต้องติดพื้นแล้วก็ยิงประตูถึงจะได้แต้มนะครับแชร์บอลเนาะอันนี้หลักการจำง่ายๆแต่ถ้าเป็นบาสเกตบอลเนี่ยคุณเลี้ยงเลี้ยงไปคุณสามารถกระโดดชูตได้ เพราะว่าอะไรครับทำไมอ่าบาสเกตบอลทำไมเขาถึงแบบให้กระโดดได้ เห็นอะไรเขาเรียกอะไรครับห่วงใช่ไหมสูงไหมหนูว่าสูงไหม ห่วงที่อยู่สองฝั่ง
สูงครับสูงมาก
เออ สูงกว่าสองเมตรกว่าเนาะเห็นไหมครับ เอ็น บี เอ ที่เขาแข่งขันกันเนี่ย บางทีนักกีฬาเนี่ยถ้าเกิดเราไม่กระโดดชูตเนี่ยมันก็จะทำให้ลูกเนี่ย หรือว่าลูกบาสเกตบอลเนี่ยที่เราแบบจะยิงลงห่วงเนี่ยมันไม่มีน้ำหนัก เขาก็เลย ให้สร้างกติกาคือกระโดดชูตได้จะชูตมือเดียวก็ได้นะครับแต่แชร์บอลมันต่างกันคนถือตะกร้า ถ้าคุณหาผู้เล่นคนที่ตัวสูงเนี่ยคุณก็ต้องออกแรงเยอะแต่ถ้าเกิดคุณเอาผู้เล่นตัวเล็กมาเป็นคนถือตะกร้าอย่าลืมนะครับคนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามตัวปัดถ้าเขาสูงกว่าเขาก็กระโดดปัดลูกที่เรายิงได้เพราะฉะนั้นมันมีการวางแผนนะครับถ้าคุณวางแผนไม่ดีปุ๊บก็จบ อ่าเพราะนั้นมันเป็นกีฬาประเภททีมนะครับ อันนี้ต่างกันนิดนึง อันนี้แฮนด์บอลก็ไม่ต่างจากแชร์บอลนะครับ ก็ดัดแปลงมาจากบาสเกตบอลนะครับ ผู้เล่นต้องมีความรวดเร็วคล่องแคล่วว่องไว นะครับ อันนี้ก็สนามเหมือนกัน แบ่งเป็น สี่สิบ เมตร กว้าง กว้าง ยี่สิบ ยาว สี่สิบ นะครับ ทักษะในการเล่นกีฬาแฮนด์บอลนะครับ ต้องฝึก ให้เกิดความชำนาญเหมือนกับแชร์บอลนะครับ อันนี้การส่งลูกบอล สองมือ ระดับอก อันนี้เหนือศีรษะ อันนี้กระดอนพื้นนะครับ รูปแบบก็คล้ายๆกับแชร์บอล นะครับ อ่าเขาบอกว่าการเลี้ยงลูกบอลนะครับ ถือว่ามีความสำคัญในการเล่นกีฬาแฮนด์บอลนะครับ เพราะการเลี้ยงลูกบอลได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวถูกต้องทำให้กีฬาแฮนด์บอล อ่าเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการเลี้ยงลูกบอลเนี่ยสามารถสลับมือซ้ายมือขวาได้ การเลี้ยงลูกบอลนะครับ ให้เรา กางนิ้วออกนะครับ ทุกนิ้วแล้วกดลูกบอลลงพื้นโดยให้ข้อมือนิ้วนะครับ ทั้งห้านิ้วเนี่ย แล้วก็ใช้ฝ่ามือในการตบลูก อ่าแฮนด์บอลมันจะเคลื่อนไหวได้คล้ายๆกับบาสนะครับเนาะอันนี้เลี้ยงได้ นี่ทักษะนี้นะครับเขาก็เลยฝึก การเลี้ยงหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะครับ อันนี้แฮนด์บอลนะครับ ไม่ใช่บาสเกตบอลนะ มันคล้ายๆกัน ถ้าบาสเกตบอลจะลูกใหญ่ เขาก็ฝึก วิอ่าเลี้ยงสลับฟันปลานะครับ เพื่อให้เกิดความชำนาญให้มือกับลูกแฮนด์บอลเนี่ยให้มัน balance กัน ให้มันสร้างความคุ้นเคยเกิดความชำนาญขึ้นนะครับ เวลาแข่งขันก็จะง่ายนะครับ ไม่ตื่นสนามเนาะ อันนี้ก็ฝึกการเลี้ยงลูกบอลอ้อมแถวนะครับ แบ่งกลุ่มสองตอน หันหน้าเข้าหากันห่างสักสองเมตรหรือห้าเมตรก็ได้นะครับ แล้วแต่ เราจะฝึกนะครับ ให้คนแรกเลี้ยง ลูกบอลอ้อมแถวตัวเองแล้วกลับมาส่งให้คนต่อไปเรื่อยๆนะครับ ใครเสร็จก่อนก็เป็นฝ่ายชนะ อันนี้ก็ฝึกทักษะการเลี้ยงนะครับ หลังจากเลี้ยงหลบสิ่งกีดขวางแล้วก็มาเลี้ยง ให้เกิดความว่องแคล่วว่องไวนะครับ อันนี้การยิงประตูนะครับ มีความสำคัญมากในการยิงเล่นแฮนด์บอล ผู้เล่นต้องยิงประตูให้ชำนาญแม่นยำ นะครับ การยืนยิงประตูใช้มือที่เราถนัดเนี่ย นะครับ ลูกบอลเหยียดไปข้างหลังนะครับ มือหนึ่งก็เหยียดไปข้างหน้านะครับ ก้าวเท้าก้าวเท้าหนึ่ง หนึ่งก้าวนะครับ พร้อมขว้างลูกบอลไปข้างหน้าอย่างรุนแรง อันนี้การวิ่งยิงประตู อันนี้การกระโดดยิงประตูนะครับ อ่ะมาดูคุณค่าบ้างนะครับ คุณค่าของการเล่นกีฬา อันนี้แน่นอนนะครับ ที่เราเลือกหนึ่งชนิดกีฬาที่ตนเองชอบเนี่ย เราจะได้ร่างกายที่แข็งแรง นะครับ เกิดความสมบูรณ์ สรีระร่างกายก็จะดูแล้วหุ่น smart ผู้หญิงดูแล้วก็สวยนะครับ เนาะ ถ้าเราออกกำลังกายก็จะมีภูมิต้านทานโรคไม่เจ็บป่วยง่ายนะครับ และที่สำคัญนะครับทำให้สุขภาพจิตเราดีด้วยนะครับ มีอารมณ์ร่าเริงแจ่มใส เนาะถ้าเราได้ออกกำลังกายนะครับ ช่วยปลูกฝังในการมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับ เมื่อผู้อื่นทำผิดพลาดเนาะหลายคนอาจจะไม่ชอบแหละมันเหนื่อยนะครับ คำว่าออกกำลังกายหรือเล่นกีฬานี่คือเหนื่อยไว้ก่อนเลย สังเกตไหมนักกีฬาก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จนะครับ เขาเหนื่อยมาก บางคนฝึกซ้อม ตีห้าตื่นขึ้นมาวิ่ง วิ่งเสร็จปุ๊บประมาณเก้าโมงนะครับ ลงสนามเพื่อฝึกซ้อม ประมาณเที่ยงก็พักทานข้าว แล้วก็ซ้อมต่อบ่ายสองถึงบ่ายสามเขาก็จะมีตารางของเขานะครับ คนที่จะติดทีมชาติได้เนาะเขาก็มีโปรแกรมการฝึกของเขา ถ้าเกิดไม่ฝึกเลย นะครับ อย่างมิสซี่เจป่ะที่ไปเล่นในเจลีกนะครับ ถ้าเขาไม่เหนื่อย ถ้าเขาไม่ฝึกเนี่ยครูเชื่อว่าไม่สามารถที่จะไปเล่นในเจลีกและสามารถเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงได้ สุดยอดนะครับก็คือไปเล่นในเจลีกปุ๊บแล้วเป็นตัวจริง ตัวจริงคือลงสนามทุกแมตช์ นะครับ เก้าสิบ นาทีไม่ได้โดนเปลี่ยนตัวออกนะครับ อันนั้นคือสุดยอดแล้วนะ อย่างธีราทรเหมือนกันที่ไปเล่น เห็นไหมครับ ไปเล่นในเจลีกต่างๆ และเขาได้ลงสนาม สิบเอ็ด ตัวจริง แต่ถามว่าถ้าเราไปเล่นในเจลีกนะครับ อย่างเช่นนัดหรือว่าปกป้องเนี่ยไปเล่นในเจลีกปุ๊บ คุณเป็นตัวสำรองคุณอยากไปเล่นในเจลีกไหม คือเวลาทีมของเจลีกที่เราไปเนี่ย
ไม่อยากไปครับ
เนาะเรามาเล่นในลีกไทยไม่ดีกว่าเราคือได้เล่นเป็นตัวจริงเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเขาฝึกซ้อมเหนื่อยมากนะ เราเห็นแค่ความสำเร็จของเขาคือโอ้โหเก่งว่ะ เก่งมากเลยมีชื่อเสียงได้โล่รางวัลได้เล่น Man of the Match ในแมตช์นั้นเล่นดีมากได้ อ่าเป็นนักกีฬาที่แบบได้โล่ได้รางวัลยอดเยี่ยมนักเตะยอดเยี่ยมของประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะพวกเทควันโด ที่ว่าได้เหรียญทองโอลิมปิกมาอย่างเงี้ย เราดูเหมือนง่ายเนาะ นะครับแต่จริงๆเขาทำยากมากนะครับ ยากมากนะกว่าจะไปยืนจุดนั้นได้ และเขาภูมิใจนะครับเวลาสัมภาษณ์นักกีฬาจะร้องไห้บางคนแบบจะร้องไห้ทำไมก็ชนะต้องดีใจหรือเปล่านะครับก็คือเขาร้องไห้ในที่นี้คือเขาแบบ โอ้โหฝึกซ้อมมาแล้วไม่เชื่อว่าทำได้ไงครับบางคนเขาไม่เชื่อว่าอุ้ยทำไมเราชนะญี่ปุ่นเกาหลีอะไรที่แบบใน เอเชียของเราได้มันถือว่าเป็นความภูมิใจที่เขาสร้างขึ้นมา พอสร้างขึ้นมาปุ๊บมันภูมิใจแล้วมันน้ำตามันก็ไหลแล้วก็นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ก็มีชื่อเสียงไปด้วยนะครับเห็นไหมได้รับการชื่นชมนายกของสมาคมก็มาสนับสนุนเงินอัดฉีดห้าล้านสิบล้านบ้างเห็นไหมครับมันก็เลยได้ค่าตอบแทนกลับมาเห็นไหม ตอนที่เขาทำเนี่ยเขาไม่ได้ค่าตอบแทนนะตอนไปติดทีมชาติเนี่ยอาจจะแบบอดอดอยากๆเนาะถ้าเราไปดูประวัติย้อนหลังของแต่ละคน บางคนทางบ้านไม่มีฐานะ นะครับบางคนแบบเป็นเด็กต่างจังหวัดตามหาความฝัน เรามีรองเท้าสตาร์ทหนึ่งอันเขาเปิดรับสมัครที่เมืองทองรับเยาวชนไม่เกินสิบแปดปี คัดกีฬาฟุตบอลก็ไปคัดตัว เขาเปิดรับตรงไหนคือไปหมดนะครับ มันมีประวัติของแต่ละคนนะ ไปดูนะครับ บางคนพ่อแม่ไม่ได้มีแบบเหมือนคนทั่วไป เลือกเกิดไม่ได้นะครับ นึกภาพไหม แต่เขาเลือกที่จะเป็นนักกีฬาได้ บางคนแบบ อ่า มาสอบมาทดสอบร่างกาย ทดสอบฝีเท้าแล้วไม่ผ่านก็มีเยอะแยะนะครับ ไม่ผ่านในที่นี้คือแบบอาจจะเก่งอยู่แต่มีคนเก่งกว่าเขาอะครับ สมมติว่าคัดร้อยคนเอาห้าสิบคนอย่างเงี้ย เราอาจจะเจ๋งสุดในจังหวัดนั้น ในจังหวัดกรุงเทพ เจ๋งสุดในจังหวัดนครปฐม คือเล่นกีฬาเก่งสุด ทุกคนรู้จักคุณในนครปฐม ทุกคนรู้จักคุณใน อ่า กรุงเทพมหานคร หรือเด่นสุดจังหวัดราชบุรี คือเก่งในละแวกนั้น พอมารวมตัวกันปุ๊บ มันจะมาคัดตัวที่เจ๋งสุด ทีนี้เราสู้เขาไม่ได้ อาจจะฝึกซ้อมน้อย หรืออาจจะแบบเก่งยังไม่พอ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้แบบสุดยอดมากนะ คนที่แบบเล่นกีฬาแล้วประสบความสำเร็จ คือเขาตั้งเป้าไว้เลยนะครับ คนที่เป็นนักกีฬาคืออยากได้เหรียญทองในรายการนี้ อยากได้รางวัลในรายการนั้นนะครับ แต่ถ้าเราแบบ ซ้อมไปวันๆมันก็ไม่มีประโยชน์ ก็ คือไม่ประสบความสำเร็จ แต่ระดับเราไม่ต้องถึงขั้นทีมชาติครับ แค่เราออกกำลังกายเนี่ย รักษาหุ่นตัวเองให้มัน smart แล้ว เนี่ยให้มันแข็งแรง ไม่เจ็บป่วยง่าย นะครับ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว และเรารู้ในเรื่องของการมีน้ำใจ วิ่งไปชนเพื่อนเนี่ย บางคนสะใจว่ะได้ชนเพื่อนแล้วว่ะ เอาวะ แพ้ช่างมัน ได้ชนเพื่อนแล้ว ได้สกัดขาเพื่อนแล้ว อันนี้มันไม่ใช่เสน่ห์ของกีฬา อย่างน้อยเราวิ่งไปชนเพื่อน เราขอโทษนะไม่ตั้งใจ หรือเวลาแข่งขันเนี่ยคุณแน่นอนคุณอยากชนะทั้งสองฝั่งนะครับ คือผมก็อยากชนะ คุณก็อยากชนะ และถามว่าแบบบางทีมันเป็นกีฬาปะทะอย่างฟุตบอลอย่างเงี้ยครับ วิ่งชนกันบ้างสกัดขาบางทีสกอร์มันนำเวลาจะหมดปุ๊บเกิดความเป็นไงครับ โมโห โอ้โห เมื่อไหร่จะยิงเข้าเมื่อไหร่จะชนะบ้างก็ไปชนเพื่อน นะครับ แต่พอจบเกมปุ๊บ ถ้าเรามีน้ำใจคือเออเราขอโทษนะ จังหวะนั้นเราแบบวิ่งไปชนคุณโดยที่แบบเราโมโหแหละ เราหงุดหงิด เออ กลัวเราแพ้ กลัวทีมเราแพ้อะไรเงี้ย เห็นไหมครับ ถ้าเรารู้จักตรงนี้ พอจบเกมสิ้นสุดเสียงนกหวีดปุ๊บก็เป็นเพื่อนกัน แต่ถ้าคนไหนเป็นเพื่อนไม่ได้แสดงว่าคุณนี่แหละขาดการมีน้ำใจเป็นนักกีฬา ขาดการรู้จักแพ้รู้จักชนะ รู้จักอภัยนะครับ เนาะ ถ้ามีกีฬาสีถ้าเรา
ตอนนั้นตอนเล่นบอลมีคนวิ่งมาเตะขาด้วยครูพี่เขาอ่ะ
อ่า เห็นไหม บางทีอาจจะยังไม่ขอโทษใช่ไหม อาจจะไม่ได้ตั้งใจ แต่บางทีพี่เขาอาจจะมาขอโทษ ขอโทษนะน้อง เมื่อกี้พี่ พี่ พี่เตะพลาดไปอะไรเงี้ย เราก็ต้องให้อภัยเขานะครับ ไม่ใช่แบบ ไม่ให้อภัยหรอก เดี๋ยว แมตช์หน้าเอาคืนว่ะ เดี๋ยวเตะคืน อันนี้มันไม่ใช่นะครับ ถ้าเราจำอย่างนั้นปุ๊บ มันเป็นนักกีฬาที่แบบไม่มีวินัย แล้วดูปุ๊บ สายตาคนที่เป็นผู้เชียร์นึกภาพไหม ถ้าสี่ปสี่เนี่ยแข่งขันกันเนี่ย มีกีฬาเนี่ยสองฝั่ง แบ่งเป็นสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามเนี่ยให้แข่งขันกันกีฬาฟุตบอลเนี่ย ถามว่าคนดูเนี่ย ก็คือปสอง ปสาม ปห้า ปหก นั่งเชียร์เรารอบอัฒจันทร์นะ นึกภาพนะ แล้วถ้าเกิดมีนักกีฬาคนนึงแบบ เล่นนอกเกมแล้วแบบเล่นแบบเขาเรียกว่าไม่มีวินัยไปเตะเพื่อนเตะขาเพื่อนแล้วก็ไม่ขอโทษเดินเก๊กเดินแบบเหมือนแบบ เหมือนเป็นนักเลงอ่ะเหมือนไม่ใช่นักกีฬาปุ๊บคนดูก็จะมองเอ้าทำไม นักกีฬาคนนั้นแบบโอ้โหไม่มีน้ำใจมากเลยกับอีกคนนึง วิ่งไปชนเพื่อนอุ้ยขอโทษนะพอดีไม่ตั้งใจเลยขอโทษนะพอจบเกมปุ๊บมาสัมผัสมือกับอีกคนนึงไม่สัมผัสมือไม่สนอ่ะ คือไม่ยอมรับคำตัดสินของกรรมการก็มีนะครับ เนาะมีนะ อย่างเช่นกีฬาสีเนี่ยเดี๋ยวเราก็รู้บางทีมีพี่ที่เขาจบไปแล้วอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปจำนะครับเนาะก็มีครูเข้าใจนะครับเวลาแข่งขันเนี่ยทุกคนอยากชนะ อยากได้รับชัยชนะจากคนที่เชียร์เราเนาะเราอยู่สีเดียวกันมีน้องมาเชียร์ปุ๊บก็อยากได้รับชัยชนะเพื่ออยากให้แบบสีเราได้ที่หนึ่งแต่บางทีเราต้องคำนึงว่ามันมีแพ้มีชนะและก็มีอภัยนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์ของกีฬาเนาะที่ฝากไว้นะครับ และก็มีอีกนิดนึง นี่อาจจะพูดไปหมดแล้วแหละ ในเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับห่างไกลในเรื่องของการเล่นเกมออนไลน์ หรือสารเสพติดทุกชนิดนะครับที่เราอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยว บางคนมีเวลาว่างเกินที่บ้านพบปะสังสรรค์กันอ่ะ มามาลองดื่มดูลูกมาชิมดูอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายหรือเราไม่ได้ใช้เวลาว่างตรงนี้ไปเล่นกีฬาเนี่ยอาจจะแบบอ่ะลองก็ลองไปนั่งลองครั้งหนึ่งดื่มไปครั้งหนึ่งโอ้ ไม่เห็นเป็นไรเลยพอครั้งสองชวนอีกอ่ะกินไปอีก ทีนี้ขาดไม่ได้ พอขาดไม่ได้คุณติดคุณก็ต้องกินไปเรื่อยเหมือนบุหรี่ครับตอนแรกไม่ดูหรอกเพื่อนชวนบ้างคนนั้นชวนบ้างมาลองดูดูดไปดูดเล่นๆไม่เป็นไรพออีกวันสองอ่ะเอามาดูดเล่นๆอีกวันสามมาดูดไปเรื่อยมันก็จะติดนะครับเนาะอันนี้ฝากไว้ตอนนี้ เรายังไม่รู้หรอกว่าบุหรี่สุรามันเป็นยังไงแต่อนาคตข้างหน้านะครับไม่รู้ว่า มันจะไปเจอเพื่อนยังไงอีกเนาะขึ้นระดับมัธยมอาจจะเจอเพื่อนที่ดี ก็ดีไปเป็นเพื่อนเรียนถ้าเจอเพื่อนคนที่แบบ เกเรออกนอกกรอบปะเรา ไม่เข้าละเรียนอะไรวันนี้เดี๋ยวเราไป หาอะไรทำกันสนุกสนุกไปนั่งคุย ติดสารเสพติดดูดบุหรี่อย่างเงี้ยครับก็ไม่ดีเนาะเราอาจจะรู้แล้วแหละเบื้องต้น